อากาศสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาจัดรถวากอนอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะเป็นไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทรงแวนแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันของเขาเนี่ยยาวมากๆแต่ในเรื่องการเก็บของอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ประหยัดค่าเดินทางนะครับผมเพราะเป็นไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครอยากเดินทางไกลๆนี่คันนี้ตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าราคาถูกๆนะครับผมรถคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคุณผู้ชมนะสภาพโคตรดีโคตรแน่นแบบนี้ราคาถูกๆนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถไฟฟ้าแท้นี่จัดคันนี้ได้นะคุณผู้ชมนะออปชั่นของคันนี้นะครับบอกเลยว่ามีเยอะมากๆนะคุณผู้ชมนะจับต้องได้แบบนี้นะครับผมไฟหน้านะครับผมได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีไฟ daytime running light จัดมาให้นะครับผมตัวรถมันสีดำดูๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะสภาพใหม่มากๆนะคุณผู้ชมนะล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยนะคุณผู้ชมนะยางใหม่จัดให้สี่เส้นเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว อี พี อี วี เป็นตัว plus นะคุณผู้ชมนะก็จะมี rack หลังคาแบบนี้นะครับผมบ่งบอกถึงความเป็นตัว plus เลยนะคุณผู้ชมนะรถของเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างยาวเลยนะคุณผู้ชมอ่าจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เก็บสัมภาระนะครับผมก็จะกว้างๆแบบนี้นะครับผมสามารถใส่ของได้เยอะจริงๆนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถคันไม่ใหญ่มากแต่ที่เก็บของเนี่ยจุกๆแบบนี้คันนี้นี่ตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะออปชั่นครบๆแบบนี้หรือใครอยากขนของเยอะกว่านี้นะคุณผู้ชมนะเบาะก็สามารถพับได้แยกกันนะคุณผู้ชมนะพับได้แยกกันซ้ายขวาเลยนะก็จะเป็น หกสิบ สี่สิบนะคุณผู้ชมนะฝั่งนี้ก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมอ่าก็ใจใหญ่แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังให้นะครับผมข้างในก็จะมีจอให้มีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดมาให้นะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามจัดมาให้ในจุดๆนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะเรามาดูในส่วนของภายในว่าภายในจัดอะไรมาให้บ้างนะคุณผู้ชมข้างในก็จะกว้างๆแบบนี้นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสภาพภายในใหม่มากๆนะคุณผู้ชมนะเป็นราคามือสองแต่สภาพของเขาเนี่ยเป็นมือหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมนะสภาพใหม่มากๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผมออปชั่นภายในก็จะจัดเต็มแบบนี้นะครับผมพวงมาลัย multifunction นะคุณผู้ชมนะเกียร์ออโต้นะครับผมมี cruise control จัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ cruise control ก็จะอยู่ในก้านฝั่งนี้นะครับผมสามารถปรับได้นะคุณผู้ชมนะมีจอตรงกลางให้นะครับผมเกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมนะมีปรับโหมดต่างๆได้จากจุดจุดนี้นะคุณผู้ชมนะก็สามารถเลือกปรับได้นะครับผมไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะเห็นไหมหน้าปัดเรือนไมค์เขายังซีลพลาสติกอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าคันนี้โคตรใหม่โคตรเท่แบบนี้นะคุณผู้ชมนะหรูหรามากๆนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะเมื่อกี้เปิดให้ดูไปคร่าวๆก็สามารถพับเบาะขึ้นได้อ่าพับเบาะลงมาได้พับเบาะขึ้นได้มีที่วางแขนจัดมาให้นะครับผมสามารถเก็บของได้นะคุณผู้ชมนะหรูๆแบบนี้ใหญ่มากๆนะคุณผู้ชมนะพี่ๆคนไหนอยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสามารถไปขับ Grab ขับ Bolt ได้นะคุณผู้ชมนะข้างหลังเนี่ยกว้างมากๆเนี่ยคุณผู้ชมนะล้นๆแบบนี้เลยเข่าข้างบนนี้ก็ค่อนข้างสูงนะรถไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นนะคุณผู้ชมนะแต่ที่สำคัญเจ้าคันนี้จุดเด่นของเขาคือมันกว้างมากคุณผู้ชมนะด้านหลังนี่นั่งสบายสุดๆไม่โยกไม่เยกนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่หารถไฟฟ้าแท้ หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผม MGEP เนี่ยร้านเรามีหลายคันมากๆนะคุณผู้ชมนะเริ่มต้นที่ราคา สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครทักมาจากคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวมาเลือกกันได้เลยนะครับผมมีตั้งแต่ สามแสน กว่าบาทจนไปถึง สี่แสน กว่าบาทนะคุณผู้ชมนะลองมาเลือกดูก่อนมีหลายคันมีหลายสีนะคุณผู้ชมใครอยากได้ MGEP แบบนี้นะครับผมกดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ MGEP นะจ๊ะ